สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูก็จะมาสรุปเรื่องหรมและครนค่ะ เป็น part ในการยกตัวอย่างโจทย์ปัญหาหรมและครนค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูลักษณะโจทย์ปัญหาโจทย์หรมแล้วก็ครน โจทย์ปัญหาหรมเนี่ย จะเกี่ยวข้องกับการแบ่งสิ่งของต่างๆออกเป็นกลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน เช่น แบ่งคนเป็นแถวเป็นกลุ่ม แบ่งผลไม้เป็นกอง การตัดเชือกให้ยาวเส้นละเท่าๆกันนะคะ แล้วก็มีการแบ่งพื้นที่ออกเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่าๆกัน การปักเสาปลูกต้นไม้รอบรั้วให้ห่างเท่าๆกัน มักจะมี keyword เป็นคำว่ามากที่สุดนะคะ ส่วนโจทย์ปัญหาครนเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการนัดพบกันในครั้งถัดๆไปค่ะ เป็นเรื่องของเวลา เช่นการกลับมาเจอกันณจุดเริ่มต้นนะคะ แล้วก็มีการ โจทย์ประเภทการแบ่งสิ่งของหรือเงินครั้งละเท่าๆกันจนหมดพอดี และถามหาจำนวนเงินที่มีอยู่นะคะ มักจะมี keyword คือคำว่าน้อยที่สุด ตัวอย่างโจทย์ครนนะคะ บริษัททั้งสองบริษัทมีรอบการส่งด่วนไปยังจังหวัดเดียวกัน แต่เวลาต่างกัน บริษัท Thunder Express ออกทุกๆ 4 วัน บริษัท Easy Express ออกทุกๆ 6 วัน ถ้าวันนี้ทั้งสองบริษัทออกเดินทางพร้อมกัน อีกกี่วันทั้งสองบริษัทจะออกเดินทางพร้อมกันอีกครั้งนะคะนักเรียนก็จะสังเกตว่าโจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับเวลา พอเป็นเกี่ยวข้องกับเวลาแสดงว่า มันก็จะเกี่ยวข้องกับ การแก้ปัญหาโดยใช้ครนนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการแก้ปัญหากันค่ะ วิธีทำนะคะ เราจะหาครนของ 4 และ 6 โดยใช้วิธีการแยกตัวประกอบ นะคะ 4 เนี่ยแยกตัวประกอบได้คือ2คูณ2 6 ก็แยกออกเป็น2คูณ3นะคะ จะสังเกตว่า ทั้ง 4 และ 6 เนี่ยมี2นะคะที่เป็นตัวร่วมนะคะ เพราะฉะนั้นจับรวมกันแล้วดึงออกมาใช้แค่ตัวเดียว ดังนั้นครนของ 4 และ 6 ก็คือ2คูณ2คูณ3เท่ากับ 12 ดังนั้นนะคะอีก 12 วันทั้ง 2 บริษัทจะออกเดินทางพร้อมกันอีกครั้ง ต่อไปนะคะจะเป็นโจทย์ ปัญหาหรม ตัวอย่างโจทย์นะคะ บริษัท Thunder Express และ Easy Express เนี่ยต้องขนส่งพัสดุให้กับลูกค้าในแคมเปญเดียวกัน โดยใช้กล่องขนาดต่างกัน โดยที่บริษัท Thunder เนี่ยใช้กล่องใหญ่ใส่ของได้ 36 ชิ้นต่อกล่อง ส่วนบริษัท Easy เนี่ยใช้กล่องกลางนะคะ ใส่ของได้ 16 ชิ้นต่อกล่อง ทั้งสองบริษัทต้องการบรรจุสินค้าจำนวนเท่ากัน เช่นทั้งคู่ขนส่งของ1ชุดที่มีจำนวนเท่ากัน โดยไม่ต้องแบ่งของออกจากกล่อง จำนวนสินค้าสูงสุดที่สามารถใส่ลงกล่องได้พอดีทั้งสองแบบคือกี่ชิ้นนะคะ สังเกตว่าโจทย์ข้อนี้มันจะเป็นการแบ่ง สิ่งของออกเป็นกลุ่มใช่ไหมคะ กลุ่มละเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะแก้ปัญหาโจทย์ประเภทนี้โดยการใช้หรม.วิธีทำนะคะ หาหรม.ของ 36 และ 60 ข้อนี้ครูจะใช้วิธีการหารนะคะ เอา 36 กับ 60 เนี่ยมาใส่ในเครื่องหมายหารสั้น และต่อไปเราก็ดูค่ะว่าจำนวนเฉพาะตัวไหนนะคะที่หาร 36 และ 60 ได้ลงตัว ในการหารนะคะจำนวนที่เอามาหารเนี่ยจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะเท่านั้นจะสังเกตว่า 3 เนี่ยสามารถหาร 36 กับ 60 ได้นะคะ 36 หารด้วย 3 เท่ากับ 12 60 หารด้วย 3 เท่ากับ 20 เราจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 12 กับ 20 ซึ่งเป็น จำนวนคู่ ถ้าเป็นจำนวนคู่นะคะ เลข 2 นะคะที่เป็นจำนวนเฉพาะเพียงตัวเดียวเนี่ยจะหารจำนวนคู่ทุกจำนวนลงตัวเอา 12 หารด้วย 2 ได้ 6 20 หารด้วย 2 ได้ 10 ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 6 กับ 10 ซึ่งก็เป็นจำนวนคู่ ก็เอา 2 หารต่อค่ะ 6 หารด้วย 2 ได้ 3 10 หารด้วย 2 ได้ 5 ซึ่ง 3 กับ 5 เนี่ยไม่มี จำนวนเฉพาะตัวใดหารได้ลงตัวแล้วนะคะนอกจาก 1 เนาะก็หยุดนะคะ หยุดคิด ทีนี้คำตอบนะคะ หรม.เนี่ยเราจะเอา ตัวหาร นะคะที่เป็นเลข 3 เลข 2 เลข 2 เนี่ย มาเขียนในรูปผลคูณค่ะ นะคะ ดังนั้นหรม.ของ 36 และ 60 ก็จะได้เป็น 2 คูณ 2 คูณ 3 เท่ากับ 12 ดังนั้นจำนวนสินค้าสูงสุดที่สามารถใส่ลงกล่องได้พอดีทั้ง2แบบคือ 12 ชิ้นค่ะ